ของวัดสว่างอารมณ์แต่ได้มาเรียนแล้วก็เติบโตที่จังหวัดพิษณุโลกเพราะว่าคุณพ่อมีครอบครัวแล้วก็ย้ายมาทำธุรกิจที่นี่นะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยมีการตอบแทนนะคะน้ำใจกลับไปสู่ชุมชนนะคะโดยการใช้ความสามารถของตัวเองในการร้องเพลงขับร้องบทเพลงเพื่อเป็นการตอบแทนนะคะน้ำใจเล็กๆน้อยๆจากน้องนะคะที่ทุกท่านได้เข้ามาร่วมต้นบุญในวันนี้นะคะได้ยินเสียงบทเพลงที่น้องขับร้องไปเมื่อสักครู่นี้เป็นเสียงสดๆนะคะไม่ได้มีการเปิดแผ่นเสียงหรือว่าลิปซิงค์ใดๆทั้งสิ้นนะคะอยากฟังเพลงไหนเป็นพิเศษถ้าน้องขับร้องได้ก็ขอมาได้ทางนี้เลยนะคะเดี๋ยวเรามารับฟังบทเพลงต่อไปจากน้องนะคะ ไม่ร้องเพลงนี้นี่อาจจะอาจจะมีคนเดินมาเยอะเลยนะเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้พอพูดปุ๊บเขาก็เดินมาเดินมาเดินมาอ้าวเริ่มเลยป๊าป๊าจ๋า
เหมือนแขกอีหรอ เหมือนพม่า
ฮัลโหล
ให้น้องร้องเพลงโบลักสีดำให้ฟังดิ
จะกล่าวถึงองค์สิงห์กษัตราออกจากพาราเขาเดิน ดง เอิง เงยอย่าพระเวสสันดรสุริยะวงศ์ละเช้าเธออุ้มองค์ พอชาลีชมนางมัดสี แม่กัน ละยาอุ้มแก้วกันหา กุมารีออกตามเสด็จเออ เงยพระสามีเดินจรนาลีงามงามาในไพร ที่พากรเงยก็อ่อนอับงาว่าเย็นเย็นเย็นจะละเย็นเย็นเย็น และยา ลงไหลไหล ฉันมีน้อยน้อยแล้วมันก็หอยจริงละไม้ร้องรำพี่ไร อยู่บนยอดยาง บางหวนนะพระไทยงาม ให้ละทางละคิดถึงสุรางที่เคยเลี้ยงสอน เคยแถวแต้ว ว่าแววว่าเสียงลักษณะ สำเนียงงาม ฉันนี้วอนเรียกผัววอยวอย สำออยอ่อน เออวารำมา พี่ไร ร้องเรียกผัววอย ว่าผัววอยทำไมเล่งไม่คอยให้เมียชื่นใจ ว่าเล่าลิงข้าง เอาบางลิงลงบ้างก็ลอยกลิ้งกลมตามลมมาพระพรายมาจับตะโก